สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาแกะของจาก Shopee นะครับ อันนี้เป็นราคาแค่ 1 บาทนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ มา อันนี้ราคาแค่ 1 บาทนะครับ อันนี้ลดค่าส่งไปแล้วนะครับ ปกติถ้าเกิดบวกค่าส่งด้วยก็หลายบาทอยู่นะครับ แต่ว่าราคาปกติเขาขายเส้นละ ผมยังไม่ได้บอกเลยนี่ว่า อันนี้เป็น USB type C นะครับ ปกติมันราคาเส้นละน่าจะ 25 บาทนะครับ อันนี้ผมซื้อช่วงโปรโมชั่น Fast Sale นะครับ ก็ราคาเส้นละ 1 บาทนะครับ แล้วก็ลดค่าส่งไปได้อีกนะครับ นี่ไม่มีอะไรแล้วนะครับ 1 บาทจะเอาอะไรวะ เนี่ย โอ้ได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว 1 บาท เดี๋ยวแกะก่อน นี่ ในภาพมันสีขาวนะครับ แต่ได้มาก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ไม่รู้ว่าของแท้ของปลอมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวมาดูความยาวก่อน ความยาวก็ประมาณ 1 เมตรนะครับผม หัวก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถอดอันเก่าออกก่อน อันนี้มีไฟแล้วนะครับ เราก็เสียบเข้าไป อ๋อ มันจะรวมๆนะครับ ไม่ค่อยคับเท่าไหร่ ปกติของใหม่มันจะคับนะ มา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า นี่ดูก่อน Type C นะครับ ป้าบ เคสแม่งก็โคตรเหลือง นี่ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โห ราคา 1 บาท เอาอะไรมาก สายชาร์จนะครับ อันนี้เอาไว้เป็นสำรองก็ได้นะครับ อย่าคิดมากนะครับ ก็ราคา 1 บาทนะครับ พี่จะเอาอะไรอีกนะ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอทิ้งไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย